สวัสดีครับวันนี้ผมมากับข้างหลังคันนี้สริงหลบซ้าย อ่ะหลบขวา นั่นก็คือคันนี้เลยครับ Toyota Hilux Revo Double Cab นะครับ4ประตู สเปคกันนิดนึงนะครับเป็นเครื่อง 2.8V นะครับเป็น ไม่ใช่ 2.8V สิเอาใหม่นะครับ 5 4 3 2 เป็นเครื่อง 2.8G นะครับก็เป็นตัวท็อปก็ว่าได้เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลนะครับขุมพลังแบบจุกๆนะครับ4ประตูด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสเปคภายในเขาใส่อะไรมาให้บ้างก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปภายในเดี๋ยวมาดูด้านนอกก่อนนะครับก็จะมีไฟนี่นะครับเป็นไฟเขาเรียกอะไรไฟ daytime running light ไฟ daylight นี่แหละครับเป็นแบบ LED นะครับรวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้ว คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะครับ นี่ ชวิง ส่วนในที่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อกันหน่อยนะครับ คันนี้เป็นยางขอบ 18ไหม17นะครับเป็นขอบ17ยางปี 2020 นะครับ ในส่วนของด้านในซุ้มนะครับอันนี้อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับพอดีเลื่อนรถแล้วแบบฝนมันตก ครับผม ในส่วนของด้านหลังกระบะนะครับ ให้ดูไฟก่อน คันนี้เป็นปี 2017 นะครับแต่ว่าจดทะเบียนในปี 2018 ก็จะมีนอกจากเซ็นเซอร์ 2 จุดตรงนี้ 1 จุดตรงนี้ 1 จุดแล้วก็ยังมีกล้องมองหลังให้อีกก็เรียกได้ว่าความปลอดภัยแบบครบครันได้ทั้งเสียงได้ทั้งภาพกันเลยทีเดียวครับ นี่นะครับคันนี้มีกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ อันนี้จะต้องกดนิดนึงครับแต่ว่าไม่ต้องถือกุญแจออกมากดปุ่มนะครับ เข้ามาด้านใน ให้ดูกันก่อนสภาพนะครับ
สภาพภายในผมให้ไป 97% เลยครับ อันนี้ค่อนข้างใหม่ ภายในเป็นสีโทนดำหมดเลยนะครับ ก็ได้ความสปอร์ต คันนี้เป็นตัว prerunner เนาะ ขับเคลื่อน2ล้อครับ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือเช็คระบบไฟแล้วก็ปุ่มตรง แล้วก็ปุ่มต่างๆนะครับ ฟรึส
ฟรึดขึ้นปกตินะครับ ขึ้นลงปกติ หยุด ขึ้น ลง หยุด ขึ้น โอเคครับ
ปุ่มเปิดปิด โอเคครับ ไหลลื่นไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเดี๋ยวผมลองปรับดูฟรึดฟรึดฟรึด โอเคใช้งานได้ครับ ต่อกันที่หน้าปัดดีกว่าหน้าปัดไฟสถานะขึ้นโชว์แบบปกตินะครับไม่มีจุดไหนผิดปกติ ส่วนของพวงมาลัยครับ multifunction เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะของ Prerunner ให้ดูนะครับ พวกหนังพวกอะไรเงี้ย ยังเหมือนเดิม ให้ดูตามตะเข็บได้ก็ได้ นี่นะครับ ไล่มาเรื่อยๆก็คือ ยังอยู่ปกติ แล้วก็ไม่มีรอยขาดรอยรุ่ยของตัวตะเข็บ มีพวกระบบ Cruise Control มาให้นะครับแต่คันนี้ยังไม่มี Paddle Shift แล้วก็อันนี้เป็นไฟออโต้นะครับสามารถปรับได้ หน้าจอครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนแล้วสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะครับนี่นะครับสามารถก็ต่อได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth Wi-Fi Wireless หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ iPod อะไรอย่างนี้AUX USB Air Auto ครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องเย็นให้นะครับสามารถที่จะเก็บความเย็นได้แบบเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้ถึงกับช่องแช่แข็งอะไรอย่างนี้แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ในส่วนของตัวเกียร์นะครับมีปุ่มโหมดมาให้แล้วนะครับเป็นโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode เลือกได้ดั่งใจเลยนะครับอยากประหยัดก็กด Eco อยากกระชากอยากไวๆก็ Power Mode เลยนะครับตัวเกียร์นะครับให้ดูหน่อยสภาพเกียร์ ผมถือว่าเกียร์นี้ตัวนี้หัวเกียร์ค่อนข้างที่จะยังใหม่สภาพดีอยู่เลยนะครับให้ไป 98% สำหรับตัวสภาพเกียร์แล้วก็ลองใส่เกียร์ดูนะครับ คือ โอเคครับลื่นไหลปกติเดี๋ยวให้ดูตอนถอยหลังละกันว่ากล้องทำงานไหมนี่นะครับ ได้ยินเสียงไหมเอ่ยสัญญาณก็ทำงานตามปกติอย่างแน่นอนครับปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ อันนี้หนึ่งจุดเด่นของเขาเลยนะครับนั่นก็คือมีระบบไฟบ้านมาให้แล้วสามารถเสียบเป็นปลั๊กไฟบ้านได้เลยผมเปิดก่อนเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับก็สามารถเสียบชาร์จพวกแบบโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยได้เสถียรเลยใช้ไฟโอ้220เลยนะ ระบบไฟ เช็คก่อน โอเคนะ โอเค first โอเคครับในส่วนของด้านในนะครับคุณภาพพวกปุ่มระบบไฟต่างๆอันนี้เป็นแอร์แบบ เบาะปรับเขาเรียกนะไฟฟ้านะครับ สบายเลย ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เรื่องระบบไฟฟ้าระบบไฟปุ่มต่างๆผมให้ไปเลยครับเต็ม10ยังใช้งานได้ปกติทุกปุ่มทุกฟังก์ชันก็ยังไม่มีรอยแบบ ฉีกขาดหรือว่าตัวสีพลาสติกอะไรเงี้ยเปลือกหลุดลุ่ยอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ เบาะสภาพนี่ 98% อย่างที่ผมบอกจริงๆนะคุณผู้ชม คือได้ตะเข็บทุกอย่างยังเหมือนเดิมหนังไม่ปริหนังไม่แตกหนังไม่ลายนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยรวมถึงมีที่ติดตั้งให้กับคาร์ซีท2ตำแหน่งนะครับ มีหูมาให้เกี่ยวถุงเกงด้วย <laughs> และอีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องเครื่องและตัวเกียร์เมื่อกี้ใส่เกียร์ให้ดูแล้วนะครับ ว่าลื่นไหลปกตินะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูในตัวเครื่อง เสียงน่าจะยังได้ยินกันอยู่นะครับ เพราะว่าเอาไมค์จ่อไว้อยู่ เครื่องเดินเรียบครับ นิ่งเงียบปกติครับ นี่นะครับ อันนี้เปิดแอร์ด้วยอะไรด้วย ให้ดูฝากระโปรงบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาดูในตัว Toyota Hilux ลมแรงนะ ในราคา 700,000 กับ 9,000 บาทนะครับ เป็นปี 2017 แต่ว่าจดทะเบียนซื้อในปี 2018 นะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ถูกใจคันนี้หรือว่าเป็นคันอื่นๆ หรือต้องการจะคุยเอกสารเพิ่มเติม เรื่องรายละเอียดการกู้ต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อไมโลมาได้เลยนะครับที่ 0633629154 ยังไงผมก็ยินดีให้บริการเสมอนะครับ โทรมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ Toyota Hilux Revo คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ